กระทบเยอะของการกระจายนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันมีอีกเรื่อง ของตรงนี้เข้าเลยใช่ไหมครับคุณแกม
สองสาม action
สี่พร้อม ระวัง action ระวัง
จอมทำจอมจอมทำลิงจำ
กระสุน ในสามมึงยิง3 2 2ไปจุ
แจ้งลูกๆนะ
สวยๆเนาะ
โอเคพี่
กระทบเยอะของการกระจายนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันมีอีกเรื่อง ของตรงนี้เข้าเลยใช่ไหมครับคุณแกม
คล้องกับแผนป้องกันประเทศที่เรามี นะครับ รับการประเมินทุกปีนะ
4659 มีหน้าที่ 1. ดำรงการติดต่อสื่อสารทางวิทยุและทางสาย 2. ปฏิบัติบำรุงเครื่องมือสื่อสารก่อนใช้ระหว่างใช้หลังใช้ 3. ปฏิบัติตามคำสั่งของนายทหารในการยิงครับ
จากยายา92สัญญาณดังชัดเจนเปลี่ยน
สอบความรู้ตามความชำนาญการทางทหารกองร้อยปืนใหญ่ที่1เรียบร้อย
ขั้นการปฏิบัติการวางแผนและเตรียมการในการยิงเตรียมและยิงระหว่างการเข้าตี ขั้นสถาปนาความมั่นคงวางแผนพันเลี้ยวขวานะครับไป800 เมตร บนอนุสาวรีย์วีรไทยนะครับตรงไปอีก 1.1 กิโลเมตรจะถึงจุดเริ่มบริเวณประตูค่ายวชิราวุธทางด้านทิศเหนือ
หนึ่งสี่พร้อมหนึ่งสี่พร้อม ระวัง บ้า
เชิญยินน้ำจริง
เราไปช่วย จัดการที่ศพก่อน เอากระพลเดี๋ยวเขียนไอ้นี่ก่อน บัตรผู้เสียชีวิต
เรดาร์ครับ เรดาร์นะครับจะทำการเข้าที่ตั้งนะครับพร้อมปฏิบัติการนะครับสำหรับ
ปืนเล็ก บันทึกเสร็จยังครับ อันนั้นเก็บไว้เดี๋ยวนี้ผูกไฟข้อมือ